สัลเลขธรรมคือฌานวิปัสสนา และในทันใดนั้นเอง ท่านก็ได้เหาะขึ้นไปบนอากาศ ไปยังตลังคะติสสะบรรพตนั่นเอง อธิมานะย่อมเกิดขึ้นแก่การกะบุคคลเท่านั้น ดังที่กล่าวมานะแล้ว เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงจำแนกฌาน ด้วยสามารถแห่งภิกษุทั้งหลายผู้เช่นนั้น จึงได้ตรัสคำมีอาทิไว้ว่า ฐานังโขปนะ บทว่า ฐานังโขปนะนั้น มีอรรถาธิบายว่า เหตุนี้มีอยู่ไม่ใช่ไม่มี คือภิกษุบางรูปในศาสนานี้ สงัดจากกามทั้งหลาย ละถึง เข้าปฐมฌานอันเป็นสาธารณะแก่ปริพาชกนอกศาสนาทั้งหลายอยู่ แต่คำใดว่า ข้อว่า ตัสสะ เอวะมัสสะ สัลเลเขนะ วิหารามิ วงเล็บ เธอพึงมีความเข้าใจอย่างนี้ว่า เราอยู่ด้วยสัลเลขธรรม ทำเครื่องขัดเกลากิเลส วงเล็บปิด ความว่า วิธีปฏิบัติได้ ย่อมขัดเกลากิเลสได้ เราอยู่ด้วยวิธีปฏิบัตินั้น คำนั้นไม่ถูก เพราะว่า ฌานของภิกษุผู้มีมานะยิ่ง ไม่เป็นสันเลขธรรม หรือสันเลขปฏิปทา เพราะเหตุอะไร เพราะไม่เป็นเบื้องบาทของวิปัสสนา อธิบายว่า เธอเข้าฌาน ครั้นออกจากฌานแล้วก็ไม่พิจารณาสังขารทั้งหลาย ส่วนฌานก็ทำเพียงแต่ให้จิตของเธอเป็นเอกัคคตาเท่านั้น เธอก็เป็นผู้อยู่สบายในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงแสดงเนื้อความนั้นจึงได้ตรัสว่า ดูก่อนจุนทะ ฌานธรรมเหล่านั้น เราตถาคตไม่เรียกว่าเป็นสันเลขธรรมในวินัยของพระอริยะเจ้าเลย แต่ฌานธรรมเหล่านั้น เราตถาคตเรียกว่า ทิฏฐธรรมสุขวิหารธรรม วงเล็บ ธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน วงเล็บปิด ในวินัยของพระอริยะเจ้า คำว่าเอเต วงเล็บ เหล่านั้น วงเล็บปิด ในพระพุทธพจน์นั้นพึงทราบว่า เป็นพหูพจน์โดยอำนาจแห่งฌาน มีคำอธิบายว่า เอเตโยคะ ปฐมัชฌานะธัมมา วงเล็บ แปลว่า ธรรมคือปฐมฌานเหล่านั้น วงเล็บปิด อีกอย่างหนึ่ง เป็นพหูพจน์ด้วยอำนาจแห่งสมาบัติ อธิบายว่า ปฐมฌานแม้ฌานเดียวแต่เป็นไปโดยการเข้าบ่อยๆ ก็ถึงความเป็นของมากได้ อีกอย่างหนึ่งเป็นพหูพจน์ด้วยอำนาจแห่งอารมณ์ อธิบายว่า ปฐมฌานแม้ฌานเดียวก็ถึงความเป็นของมากได้โดยการเป็นไปในอารมณ์ทั้งหลาย มีปฐวีกสิณเป็นต้น ในทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌานก็ในยะนี้ แต่ในอรูปฌานทั้งหลาย คำว่าเหล่านั้นพึงทราบว่าเป็นพหูพจน์ ด้วยอำนาจแห่งเหตุทั้งสองในฌานก่อนจตุตถฌานนั่นเอง เพราะไม่มีความต่างกันแห่งอารมณ์ ก็เพราะเหตุที่ทั้งองค์ทั้งอารมณ์ของอรูปฌานเหล่านั้นสงบ อธิบายว่า ทั้งดับสนิททั้งละเอียด เพราะฉะนั้น ทั้งองค์ทั้งอารมณ์เหล่านั้นพึงทราบว่า พระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ว่า ฌานธรรมเหล่านั้นเป็นธรรมอันสงบ เป็นธรรมเครื่องอยู่ วงเล็บ สันตวิหารธรรม วงเล็บปิด นี้เป็นการขยายความทั่วไปของอรูปฌานทั้งสี่เหล่านั้นก่อน ส่วนการขยายความพิเศษควรกล่าวอธิบายตามทำนองบทเป็นต้นว่า เพราะล่วงเลยรูปสัญญาไปโดยประการทั้งปวง การขยายความนั้นได้กล่าวอธิบายไว้ทุกอย่างในคัมภีร์วิสุทธิมรรคแล้วแหละ เพราะเหตุที่วิหารธรรมคือฌานของภิกษุผู้มีอธิมานะไม่เป็นสันเลขวิหารธรรม เพราะไม่เป็นบาทของวิปัสสนา ด้วยว่า เธอเข้าฌาน ครั้นออกจากฌานแล้วหาได้พิจารณาสังขารทั้งหลายไม่ แต่ทิฏฐธรรมสุขวิหารธรรมของเธอ เพียงทำให้จิตเป็นเอกัคคตาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแสดงเนื้อความนั้น จึงทรงจำแนกรูปฌานและอรูปฌานไว้ และต่อไปนี้เมื่อจะทรงแสดงเรื่องนั้น และสันเลขธรรมนั้นด้วยอาการสี่อย่าง จึงได้ตรัสคำมีอาทิไว้ว่า อิทะโขปนะโวดังนี้ บาทของวิปัสสนา ก็เหตุไฉนธรรมทั้งหลายมีอวิหิงสาเป็นต้นเท่านั้น นอกจากสมาบัติทั้งแปดอย่าง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเป็นสันเลขธรรม เพราะธรรมทั้งหลายมีอวิหิงสาเป็นต้น เป็นบาทของวิปัสสนาที่เป็นโลกุตระได้ อันที่จริงสมาบัติทั้งแปดของคนภายนอกพุทธศาสนาทั้งหลายเป็นบาทของวัตตะเท่านั้น แต่ในศาสนาพุทธ แม้สรณคมก็พึงทราบว่าเป็นบาทของโลกุตตรธรรมได้ ตามพระสูตรนี้โดยเฉพาะ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงธรรมทั้งหลายมีอวิหิงสาเป็นต้นเล่า ที่จะเป็นไปไม่ได้ อันหนึ่ง ทานที่บุคคลถวายแก่ผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะในศาสนาพุทธ มีผลมากกว่าทานที่ให้แก่คนนอกศาสนา ที่ได้สมาบัติแปด แม้มีอภิญญาห้าก็ตาม เพราะว่า ในทักขิณาวิภังคสูตร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมายเอาข้อความนี้จึงได้ตรัสไว้ว่า ทักขิณามีผลคูณด้วยแสนโกฏทายกพึงหวังได้ เพราะให้ทานแก่บุคคลนอกศาสนา ผู้ปราศจากความยินดีในกามทั้งหลาย แต่ทักขิณามีผลนับไม่ถ้วนคำนวณไม่ถูก ทายกพึงหวังได้เพราะให้ทานแก่ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล จะกล่าวถึงทำไมสำหรับพระโสดาบัน ความจริงผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ในทักขิณาวิภังคสูตรนั้น พระองค์ทรงประสงค์เอาตั้งแต่การถึงสรณะเป็นต้นไป นี้เป็นการประกอบความตามพระบาลีในพระสูตรนี้ก่อน ส่วนในการพรรณนาตามลำดับบท พึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่าอิทะนี้เป็นคำแสดงเรื่องมีการไม่เบียดเบียนเป็นต้น คำว่าโคปนะเป็นเพียงนิบาต คำว่าโว เป็นฉัฏฐีวิภัตติ ใช้ในอรรถแห่งตติยาวิภัตติ ก็ในคำว่าอิทะเป็นต้นนี้ มีเนื้อความโดยย่อดังต่อไปนี้ ดูก่อนจุนทะเธอทั้งหลายควรทำการขัดเกลากิเลส วงเล็บ สัลเลขะวงเล็บปิด ในเรื่องการเบียดเบียนเป็นต้นนี้นั้น ที่เราตถาคตกล่าวไว้โดยนัยยะมีอาทิว่า คนเหล่าอื่นจักเป็นผู้เบียดเบียนกัน พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นตรัสโดยสังเขปอย่างนี้แล้ว บัดนี้เมื่อจะทรงขยายความให้พิสดาร จึงได้ตรัสคำมีอาทิไว้ว่า คนเหล่าอื่นจักเป็นผู้เบียดเบียนกัน แต่เราทั้งหลายจักเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันในเพราะเรื่องนี้ เธอทั้งหลายควรบำเพ็ญสัลเลขธรรมดังที่ว่ามานี้ ในจำนวนคำเหล่านั้นคำว่าปเร วงเล็บคนเหล่าอื่น วงเล็บปิด ได้แก่ผู้ใดใครก็ตามที่ประกอบสัลเลขธรรมนี้เนืองๆ ข้อว่าวิหิสกาภวิสันติ วงเล็บ จักเป็นผู้เบียดเบียนกันวงเล็บปิด ความว่า จักเป็นผู้เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายด้วยเครื่องเบียดเบียนทั้งหลาย เช่นด้วยฝ่ามือหรือด้วยก้อนดินเป็นต้น ข้อว่า มยะเมถะอวิหิสกาภวิสามะ วงเล็บ เราทั้งหลายจักเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันในเพราะเรื่องนี้ วงเล็บปิด ความว่า ส่วนเราทั้งหลาย จักเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกัน ในเพราะเรื่องที่เป็นเหตุให้คนอื่นเขาเบียดเบียนกันอย่างนี้เท่านั้น คือเราทั้งหลายจักอยู่กันโดยไม่ให้เกิดความเบียดเบียนกันขึ้น บทว่าอิติสันเลโขกรณีโย วงเล็บเพราะเหตุอย่างนี้ การขัดเกลากิเลสเป็นสิ่งที่ควรทำวงเล็บปิด ความว่า เธอทั้งหลายควรทำสันเลขธรรมอย่างนี้ และการไม่เบียดเบียนกันนั่นเอง พึงทราบว่าเป็นสันเลขธรรมในที่นี้ เพราะว่าการไม่เบียดเบียนกัน จะขัดเกลาคือตัดการเบียดเบียนกันได้ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าสันเลขะ ในทุกข้อก็มีนัยยะนี้ แต่มีความแปลกกันอย่างนี้คือ ทิฏฐิในคำว่าปเรมิจฉาทิฏฐิ วงเล็บ คนอื่นจักเป็นผู้มีความเห็นผิด วงเล็บปิด นี้พึงทราบว่าพระองค์ตรัสทิฏฐิไว้ โดยทรงรวมมิจฉาทิฏฐิข้อสุดท้ายของกรรมบท วงเล็บอกุศลกรรมบทสิบ วงเล็บปิด กับมิจฉาทิฏฐิข้อต้นของมิจฉตะ วงเล็บ ความเห็นผิดวงเล็บปิดเข้าด้วยกัน อันหนึ่งสัมมาทิฏฐิในฐานะที่ตรัสไว้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นผู้มีความเห็นถูกในเพราะเรื่องนี้ กับกรรมบทในคำว่า เราทั้งหลายจักเป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาตในเพราะเรื่องนี้เป็นต้น นี้จักมีชัดแจ้งในสัมมาทิฏฐิสูตรโดยพิสดาร ส่วนมิจฉาทิฏฐิในมิจฉัตตะเป็นต้น จักแจ้งชัดในเทวทาวิตักกสูตร ข้างหน้า กรรมบทมิจฉัตตะ แต่เนื้อความที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นความสังเขปในกรรมบทและมิจฉัตตะนี้ ชนเหล่าใด ยังสัตว์ที่มีชีวิตให้ตกล่วงไป เพราะเหตุนั้น ชนเหล่านั้นชื่อว่า ปาณาติปาตี อธิบายว่า เป็นผู้ฆ่าสัตว์มีชีวิต ชนเหล่าใดถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ เพราะเหตุนั้น ชนเหล่านั้นชื่อว่า อทินนาทายี อธิบายว่าผู้ลักของผู้อื่น ชนเหล่าใดประพฤติธรรมไม่ประเสริฐ ไม่เหมือนพรหม คือธรรมต่ำ ได้แก่ธรรมเลว เพราะเหตุนั้น ชนเหล่านั้นชื่อว่า อพรหมจารี อธิบายว่าเป็นผู้เสพเมถุนธรรม ส่วนชนเหล่าใดประพฤติธรรมประเสริฐ คือปฏิปทาประเสริฐสุด เพราะว่าเหตุนั้น ชนเหล่านั้นชื่อว่าพรหมจารี อธิบายว่าเป็นผู้เว้นเมถุนธรรม และพรหมจรรย์พึงทราบว่าเป็นสัลเลขธรรม ให้คำว่าเราทั้งหลายจะเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ในเพราะเหตุนี้ เพราะว่าพรหมจรรย์ การประพฤติธรรมที่ประเสริฐ ย่อมขจัดขัดเกลาอพรหมจรรย์ การประพฤติธรรมที่ไม่ประเสริฐได้ ชนเหล่าใดพูดเท็จ เพราะเหตุนั้น ชนเหล่านั้นชื่อว่ามุสาวาที อธิบายว่าผู้พูดวาจาเปล่า คือเหลาะแหละ ที่หักรานประโยชน์ของผู้อื่น เหล่าชนผู้ชื่อว่ามีปิสุณวาจา เพราะมีวาจาส่อเสียด เหล่าชนผู้ชื่อว่ามีพรุสวาจา เพราะมีวาจาหยาบคาย เราะรานสิ่งที่รักของผู้อื่น ชนเหล่าใดพูดพล่าม คือไร้ประโยชน์ เพราะเหตุนั้น ชนเหล่านั้นชื่อว่า สัมผัปปลาปี ผู้พูดเพ้อเจ้อ ชนเหล่าใดย่อมเพ่งเล็ง เพราะเหตุนั้น ชนเหล่านั้นชื่อว่ามีอภิชฌาเป็นปกติ อธิบายว่าเป็นผู้มักได้สิ่งของของผู้อื่น เหล่าชนผู้ชื่อว่ามีจิตพยาบาท เพราะมีจิตพยาบาท คือเป็นจิตเสีย เหล่าชนผู้ชื่อว่ามีความเห็นผิด เพราะความเห็นพลาด คือลามก ได้แก่ผู้รู้ตำหนิ อธิบายว่า ผู้ประกอบด้วย นัตถิกะทิฏฐิ มีอาทิว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล อันนับเนื่องในอกุศลกรรมบท และทิฏฐิที่ไม่นำออกจากวัฏฏะ อันนับเนื่องในมิจฉัตตะ ความเห็นผิด แต่เหล่าชนผู้ชื่อว่ามีความเห็นถูก เพราะมีความเห็นชอบ คืองาม ได้แก่ที่ผู้รู้สรรเสริญ อธิบายว่า ประกอบด้วยความเห็นว่า สัตว์มีกรรมเป็นของตน มีอาทิว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ที่นับเนื่องในกุศลกรรมบท และความเห็นในมรรคที่นับเนื่องด้วยสัมมัตตะ ความเห็นถูก บทว่า มิจฉาสังกัปปา ได้แก่ความดำริในอกุศลที่ไม่เป็นไปตามความจริง และไม่เป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากวัฏฏะ แม้ในมิจฉาวาจาเป็นต้นก็มีนัยยะนี้ แต่มีความแปลกกันดังต่อไปนี้ ความจริง ธรรมดามิจฉาสติ ก็เหมือนกับมิจฉาสังกัปปะเป็นต้น ไม่เป็นธรรมอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ คือไม่มีธรรมอะไรอะไร แต่คำว่ามิจฉาสตินี้ เป็นชื่อของขันธ์ที่เป็นอกุศลทั้งห้าขันธ์ ที่เป็นไปแล้วสำหรับผู้คิดถึงอดีต แม้คำใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า อนุสตินั้นมีอยู่ ไม่ใช่ไม่มี ซึ่งได้แก่อนุสติของผู้ตามระลึกถึงการได้บุตร ตามระลึกถึงการได้ลาภ หรือตามระลึกถึงการได้ยศณภิกษุทั้งหลาย แม้คำนั้นพึงทราบว่า พระองค์ตรัสหมายเอาการเกิดขึ้นด้วยสติเทียมของผู้คิดถึงเรื่องนั้นๆ ก็โมหะที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจการคิดอุบายในการทำบาปทั้งหลาย และโดยอาการแห่งการทำชั่ว และพิจารณาว่าเราทำดีแล้ว พึงทราบว่าเป็นมิจฉาญาณะ ในคำว่า มิจฉาญาณี ผู้มีความรู้ผิด บุคคลทั้งหลายผู้ประกอบด้วยมิจฉาญาณะนั้น ชื่อว่า มิจฉาญาณี ส่วนปัจจเวกขณญาณแยกประเภทเป็นเจ็ดสิบเก้าอย่าง พระองค์ตรัสเรียกว่าสัมมาญาณะ ในคำว่า สัมมาอาณี วงเล็บ ผู้มีความรู้ชอบ วงเล็บปิดนี้ บุคคลทั้งหลายผู้ประกอบด้วยสัมมาญาณนั้น ชื่อว่าสัมมาญาณี คำว่า มิจฉาวิมุตติ ผู้มีความหลุดพ้นผิด คือผู้ยังไม่หลุดพ้นเลย แต่มีความสำคัญอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายหลุดพ้นแล้ว หรือมีความสำคัญว่า ความไม่หลุดพ้นเป็นความหลุดพ้น ในมิจฉาวิมุตตินั้นมีอรรถพจน์ดังต่อไปนี้ เหล่าชนผู้ชื่อว่ามิจฉาวิมุตติ วงเล็บผู้มีความหลุดพ้นผิดวงเล็บปิด เพราะมีความหลุดพ้นผิดคือชั่วช้า ได้แก่วิปริต อันหนึ่งคำว่า มิจฉาวิมุตตินี้ เป็นชื่อของขันธ์ที่เป็นอกุศล ซึ่งเป็นไปโดยอาการดังที่กล่าวมาแล้ว ส่วนธรรมที่เหลือที่สัมปยุตด้วยผลยกเว้นองค์ทั้งแปดมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น พึงทราบว่าวิมุตติ และวิมุตตินั้น พึงทราบว่าเป็นสัลเลขธรรม เพราะขจัดขัดเกลามิจฉาวิมุตติและสถิตอยู่ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงให้ภิกษุทั้งหลายประกอบในสัมมาวิมุตตินั้น จึงตรัสคำมีอาทิไว้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นผู้มีสัมมาวิมุตติในเพราะเรื่องนี้ เธอทั้งหลายควรบำเพ็ญสัลเลขธรรมอย่างนี้ อกุศลทั้งสามต่อจากนี้ไป พระองค์ตรัสไว้ด้วยอำนาจแห่งนิวรณ์ แต่เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้วในกรรมบททั้งหลายอย่างนี้ว่า ผู้มักเพ่งเล็ง ผู้มีจิตพยาบาท จึงควรทราบไว้ว่า พระองค์ตรัสนิวรณ์สองข้อแรกไว้ในคำนี้แล้ว ในจำนวนนิวรณ์ทั้งสามนั้น เหล่าชนผู้ถูกถีนมิทธะกลุ่มลุมแล้ว คือครอบงำแล้ว ฉะนั้นจึงชื่อว่า ถีนมิทธะปริยุทธติตา วงเล็บ ผู้ถูกความง่วงเหงาหาวนอนรบกวนแล้ว วงเล็บปิด เหล่าชนผู้ชื่อว่า อุทธตา วงเล็บ มีความฟุ้งซ่าน วงเล็บปิด เพราะประกอบด้วยความฟุ้งซ่าน เหล่าชนผู้ชื่อว่ามีวิจิกิจฉา เพราะคิดลังเลสงสัยอยู่ คือไม่สามารถทำความตกลงใจได้ อกุศลทั้งสิบมีความโกรธเป็นต้น พระองค์ตรัสไว้ด้วยอำนาจแห่งอุปกิเลส ในจำนวนอุปกิเลสทั้งหลายมีความโกรธเป็นต้นเหล่านั้น คำที่ควรจะกล่าวอธิบายทั้งหมด ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้วในธรรมทายาทสูตรและวัตถุสูตร แต่ในสูตรนี้มีอรรถพจน์ดังต่อไปนี้ คำว่าโกธนา วงเล็บมักโกรธ วงเล็บปิด คือมีความเดือดดาลเป็นปกติ คำว่าอุปนาหี วงเล็บ มักผูกโกรธ วงเล็บปิด คือมีความผูกโกรธเป็นปกติ อีกอย่างหนึ่งชื่อว่าอุปนาหี เพราะคนเหล่านั้นมีความผูกโกรธ มักขี วงเล็บ ผู้มักลบหลู่ วงเล็บปิด ปลาสี วงเล็บ ผู้มักตีเสมอ วงเล็บปิด ก็เช่นนั้นเหมือนกัน เหล่าชนผู้ชื่อว่า อิสกุกี เพราะมักริษยา เหล่าชนผู้ชื่อว่า มัจเฉรี เพราะมักตระหนี่ อีกอย่างหนึ่ง เพราะชนเหล่านั้นมีความตระหนี่ ชนเหล่าใดประพฤติโอ้อวด ชนเหล่านั้นชื่อว่าสถา วงเล็บ ผู้โอ้อวด วงเล็บปิด มีคำอธิบายไว้ว่า ไม่พูดโดยชอบธรรม คำว่าสถานี้เป็นชื่อของเหล่าชนผู้ประกอบด้วยเหตุที่ทำให้ต่ำช้า มายาของชนเหล่านั้นมีอยู่ ฉะนั้นชนเหล่านั้นจึงชื่อว่ามายาวี วงเล็บ มีเล่ห์เหลี่ยม วงเล็บปิด เหล่าชนผู้ชื่อว่า ทัตทา วงเล็บ มีความกระด้าง วงเล็บปิด เพราะประกอบด้วยความหัวดื้อ เหล่าชนผู้ชื่อว่ามีมานะยิ่ง เพราะประกอบด้วยการดูหมิ่นท่าน ส่วนธรรมะที่เป็นฝ่ายสุขธรรม พึงทราบโดยนัยยะแห่งธรรมที่ตรงกันข้ามกับที่ได้กล่าวไว้แล้ว คำว่าเป็นผู้ว่ายาก ความว่า เป็นผู้ยากที่จะว่ากล่าวได้ คือถูกว่าอะไรเข้าแล้วทนไม่ได้ เหล่าชนผู้ตรงกันข้ามกับคนว่ายากนั้น ชื่อว่าเป็นคนว่าง่าย เหล่าชนที่ชื่อว่ามีมิตรชั่ว เพราะมีมิตรเลว เช่นพระเทวทัตเป็นต้น เหล่าชนที่ชื่อว่ามีกัลยาณมิตร เพราะมีคนดี คือพระพุทธเจ้าหรือสาวกทั้งหลาย เช่นกับพระสารีบุตรเป็นต้นเป็นมิตร เหล่าชนผู้ตรงกันข้ามกับผู้ไม่ประมาทแล้ว ด้วยอำนาจการปล่อยจิตในกายทุจริตเป็นต้น พึงทราบว่าเป็นผู้ประมาทแล้ว ทั้งสามอย่างนี้ พระองค์ตรัสไว้โดยเป็นข้อเป็นเตล็ด ส่วนเจ็ดอย่าง มีเป็นผู้ไม่มีศรัทธาเป็นต้น พระองค์ตรัสไว้โดยเป็นอสัทธรรม ในจำนวนเจ็ดอย่างนั้น เหล่าชนที่ชื่อว่าไม่มีศรัทธา เพราะไม่มีความเชื่อในวัตถุทั้งสาม วงเล็บ พระรัตนตรัย วงเล็บปิด ในธรรมที่เป็นฝ่ายสุขธรรม พึงทราบอธิบายดังนี้ คนเหล่าใดเชื่ออยู่ ฉะนั้นชนเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้เชื่อ หรือชื่อว่ามีศรัทธา เพราะมีความเชื่อ เหล่าชนผู้ชื่อว่าอหิริกะ เพราะไม่มีความละอายแก่ใจ